เอาไหมลูกชิ้น นี่ลูกชิ้นเนี่ยเอาไหม จะไปถึงไหน จะไปถึงไหน ฮะ ไม่ เร็วๆ ไม่ เอาอะไร เอาไหน
เอาอันนี้
อันนี้ อ่ะ ชี้ให้พี่เขาหยิบ
เอาอันนี้
นะ
สีแดงนะคะ
เอาสีม่วง ด้วย
สีม่วงด้วย เอาไหนอีกคะ ชิ้นละห้าบาท
เอา อันนี้
นี่นะคะ
แล้วก็อันนี้
อีกคนไปอีกทาง อีกคนมาอีกทาง
เอาสีขาว
สีขาวไหนดีคะ
อันนี้ครับ เอาอันนี้
ท้องฟ้าเปิดแล้ว